ราชบุรีสุดคึกคัก เข้าต่อเนื่อง แปดสิบเจ็ด งวด ล่าสุดมาครบ บน หกสอง ล่าง สามเจ็ด งวดนี้จัดไปเน้นๆ ชุดเด็ดวัดใหม่ สี่หมื่น งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้แนวทางนี้ เพื่อนๆไม่ควรพลาดชุดนี้เด็ดขาด เพราะถือเป็นอีกชุดอีกแนวทางที่เด็ดไม่แพ้ใคร เพราะตลอด เก้าสิบสาม งวดล่าสุดมีเลขเข้าเกือบทุกงวด และมาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง รีบส่องรีบจัดชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นแฟนคลับของเลขสายอ่างน้ำมนต์ ก็คงพอที่จะคุ้นชื่อคุ้นหู เกี่ยวกับชุดตัวเลขอ่างน้ำมนต์สุดแม่น ของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ณ วัดใหม่สี่หมื่น จังหวัดราชบุรี เพราะเท่าที่ป้าปะได้รับความอนุเคราะห์มาจากพระอาจารย์ ตลอด เก้าสิบสาม งวด คือตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม ถึงงวดล่าสุด สิบหก กันยายน หกเจ็ด ถือว่ามีเลขอย่างน้อยหนึ่งตัวเข้าทุกงวด โดยเฉพาะในงวดล่าสุดที่ถือว่าเด็ดและปังมาก เพราะชุดตัวเลขที่ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ก็มาครบทั้งชุด สอง ตัวบน หกสอง และ สอง ตัวล่าง สามเจ็ด แน่นอนค่ะ ถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ที่จะถึงนี้ เพื่อนๆก็ไม่ควรพลาดชุดนี้เด็ดขาด เพราะชุดเลขที่ลอยเด็ดในอ่างน้ำมนต์ทั้งสอง ถือว่าสวยสุดๆ เริ่มต้นกันที่ชุดอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ที่จากภาพในมุมมองแรกก็อาจจับคู่ได้เป็น สองห้า แปดหก หกหนึ่ง สามแปด สามหนึ่ง ส่วนมุมมองที่สองอาจจับคู่ได้เป็น เก้าหนึ่ง แปดห้า สองสาม เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งแปด หนึ่งแปดห้า และในมุมมองที่สามก็อาจจับคู่ได้เป็น สามแปดหนึ่ง หกสองห้า ต่อเนื่องกันอีกชุดอีกอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด ที่จากภาพในมุมมองแรกก็อาจจับคู่ได้เป็น สองเจ็ด ห้าสี่ หกศูนย์ สี่หก เก้าสี่ ส่วนมุมมองที่สองอาจจับคู่ได้เป็น สี่สองห้า หกศูนย์เจ็ด หรือ หนึ่งแปดเจ็ด ส่วนมุมมองที่สามอาจจับคู่ได้เป็น สี่ห้า สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ด สองศูนย์เก้า สองศูนย์เจ็ด สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป แต่ถ้าจะให้ดีเพื่อนๆก็ลองส่องและลองจับคู่กันดูอีกที เพราะของแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองและบุญวาสนาของแต่ละคน ปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่จากผลงานในงวดก่อนๆตลอด เก้าสิบสาม งวด มีเลขเข้าตรงๆไม่ต่ำกว่า แปดสิบเจ็ด งวด โดยเฉพาะในงวดล่าสุดถือว่ามาครบทั้งชุดบนและล่างค่ะ สุดท้ายนี้ป้าป๊ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางวัดใหม่สี่หมื่นที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลและแนวทางดีๆ เพื่อให้ป้าป๊ะนำมาฝากเพื่อนๆทุกคน ยังไงป้าป๊ะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคน เยี่ยมชมและร่วมทำบุญกับทางวัด เพราะในขณะนี้ช่วงนี้ถือว่ามีอีกหนึ่งพิธีหนึ่งความเชื่อที่คึกคักมาก เพราะในแต่ละวันพระอาจารย์ท่านแทบจะไม่ได้พักกันเลย เพราะสาธุชนคนที่รักและศรัทธา ต่างหลั่งไหลกันมาจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อให้ทางพระอาจารย์องค์ดำท่านเจ้าอาวาสได้ลงนะเจิมฝ่ามือมหาเศรษฐี เพราะเขาบอกว่าปังและเฮงมาก เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เรียนเชิญกันได้เลยนะคะ ไม่มีค่าครูค่าใดๆทั้งสิ้น แต่สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา และถ้าจะให้ดีถ้ากลัวพลาดจะไม่เจอพระอาจารย์ ก็สามารถแจ้งความประสงค์ในเพจของทางวัดกันได้เลยค่ะ ยังยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เพราะในช่วงนี้ทางวัดยังมีข่าวดี ขอบอกบุญกับเพื่อนๆทุกคน ในการร่วมสมทบทุนในการสร้างกำแพงแก้วรอบพระอุโบสถ ทดแทนของเก่าที่ผุพังไปตามกาลเวลา เอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจ ก็สามารถร่วมทำบุญที่วัดกันได้เลยนะคะ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางไปด้วยตัวเอง แต่มีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญ ก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชี หรือสแกน คิว อาร์ Code ของทางวัด ตามที่ป้าป๊ะได้แปะไว้ให้ได้เลยค่ะ นอกจากนี้ในช่วงเข้าพรรษาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ที่จะถึงนี้ ทางวัดจะมีบุญใหญ่ บุญกฐินสามัคคี เอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านใดที่สะดวกหรืออยากร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีกับทางวัด ก็เรียนเชิญกันได้เลยนะคะ รายละเอียดตามภาพที่ป้าป๊ะได้ลงไว้ให้นี้เลยค่ะ ทำบุญทุกครั้งที่มีโอกาสจะได้ปังๆเฮงๆกันจ้า สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ